ขอนำทุกท่านมาเยี่ยมชมชุมชนคุณธรรม ที่มีความพอเพียง พอดี ซึ่งตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ นั่นก็คือ บ้านหนองสะแกกวน เป็นชุมชนที่มีความโดดเด่น ในด้านการนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ เป็นหลักปฏิบัติในการขับเคลื่อนชุมชนให้น่าอยู่ การพัฒนาผ่านกระบวนการระเบิดจากข้างใน ด้วยความร่วมมือของคนในชุมชน ร่วมกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น การดำเนินงานเริ่มจากกลุ่มสมาชิกเพียงไม่กี่คนที่มีความเห็นร่วมกัน ผ่านการเรียนรู้จนกระทั่งเกิดความเชื่อมั่น แล้วขยายผลไปยังครัวเรือนอื่น การประยุกต์ใช้ความรู้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับปัจจุบัน เศรษฐกิจ สังคม สุขภาพ สภาพแวดล้อมของชุมชนหนองสะแกกวนดีขึ้น โดยเฉพาะครัวเรือนที่ทำเกษตรอินทรีย์ หรือครัวเรือนที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่งมิติที่มีการพัฒนาดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนำมาสู่การมีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดี เนื่องจากได้กินอาหารปลอดสารพิษ และมีชีวิตประจำวันอย่างพอเพียงและมีความสุข ครอบครัวอบอุ่น สมาชิกในแต่ละครัวเรือนทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขในพื้นที่ของตนเอง ได้ใกล้ชิด พูดคุยและแก้ไขปัญหาร่วมกัน มีรายได้ในครัวเรือนเพิ่มขึ้นและมั่นคงแน่นอน เนื่องจากผลผลิตมีตลาดรองรับ ลดต้นทุนการผลิตเพราะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่ชุมชนผลิตเอง สภาพแวดล้อมดีขึ้น สภาพดินสมบูรณ์ สภาพอากาศดี นอกจากนี้บ้านหนองสะแกกวน ถือเป็นชุมชนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในการดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ชาวบ้านรู้จักการทำบัญชีครัวเรือน บันทึกรายรับรายจ่าย รู้จักวิเคราะห์ต้นทุน การวางแผน การผลิต ตลอดจนมีจิตสาธารณะ เอื้อเฟื้อแบ่งปัน บ้านหนองสะแกกวนมีกิจกรรมที่น่าสนใจหลากหลาย วิถีถิ่นวิถีไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เป็นพื้นที่ส่วนกลางสำหรับผู้สูงอายุทั้งชายและหญิง มารวมตัวกันทำกิจกรรมในยามว่าง เช่น กิจกรรมสานตะกร้า อุปกรณ์เครื่องใช้จากไม้ไผ่ กิจกรรมทอเสื่อกก ผลิตเป็นสินค้าของกลุ่มไว้จำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวและคณะศึกษาดูงาน โดยใช้วัตถุดิบที่หาได้จากในชุมชน เกษตรตัวอย่างปราชญ์ชาวบ้านอย่างลุงมาฉีกระโทก มีประสบการณ์ในการทำการเกษตร และดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง สามารถเป็นแบบอย่างให้กับผู้อื่น ลุงมาใช้ชีวิตแบบพอเพียง พอดี พอประมาณ ทำการเกษตรแบบพอเพียงตามวิถีชาวบ้าน ใช้แรงงานจากสมาชิกในครอบครัว รู้จักวิเคราะห์หาเหตุผล เพื่อแก้ปัญหา โดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นและทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชน ศึกษาหาความรู้และทดลองปฏิบัติอยู่ตลอดเวลา ปรับรูปแบบการทำเกษตรเชิงเดี่ยว มาเป็นเกษตรผสมผสาน ทำให้ลดต้นทุนการผลิต สามารถพึ่งพาตนเอง จนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับชุมชน นอกจากนี้ยังมีจิตอาสาช่วยเหลือทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน อีกทั้งยังเป็นวิทยากรในการถ่ายทอดความรู้ โดยวิธีลงมือปฏิบัติให้เห็นผลที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริง และอาศัยทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชน เรื่องราวและกิจกรรมในชุมชนแห่งนี้ คือวิถีความพอเพียงในการดำเนินชีวิต ทั้งอย่างปลูกฝังสู่ลูกหลาน ให้มีจิตสำนึก ช่วยกันดูแลรักษา อัตลักษณ์ ตัวตนของคนบ้านหนองสะแกกวน และเทศบาลตำบลโนนดินแดง เป็นหน่วยงานที่เข้ามาส่งเสริมให้ที่นี่ได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร โดดเด่นเรื่องของการบริหารจัดการขยะมูลฝอย ณ วันนี้บ้านหนองสะแกกวน ได้แก้ไขปัญหาขยะและนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันจนประสบความสำเร็จ และได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานในหลวงรัชกาลที่ 9 2 ถ้วยรางวัลในปี 2559 ได้แก่รางวัลชนะเลิศชุมชนปลอดขยะ รางวัลชนะเลิศโครงการลดเมืองร้อนด้วยมือเรา และปี 2560 ชนะเลิศโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยเท้าพ่อ เป็นรางวัลอันทรงเกียรติที่นำความภาคภูมิใจมาสู่คนบ้านหนองสะแกกวนเป็นอย่างยิ่ง ชุมชนดีมีคุณภาพขนาดนี้ท่านที่เดินทางมาถึงอำเภอโนนดินแดง ต้องห้ามพลาดกันเลยนะครับ